เราก็อยู่ที่เพลินสเปซของคณะรัฐศาสตร์ ก็คือจองคิวมาใช้ส่วนกลางได้ นี่ เรามาถ่าย YouTube กัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aura Space นะคะ เราอ้อตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่คณะบัญชีจุฬาสาขาบัญชีค่ะ ส่วนวันนี้เรามีแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ เราชื่อมินนะคะ มาจากช่องมินทิติพรใน YouTube เนาะ ก็ขึ้นตรงนี้ให้เลย โอเคค่ะ
โอเค
จบจากเตรียมอุดมเนาะ แล้วก็เรียนตอนนี้เรียนนะคะ บัญชีบริหารจุฬาค่ะ
ใช่ ก็คือเราสองคนมาจากเตรียมอุดมทั้งคู่ เรามาจากสายวิทย์คณิตนะคะ ส่วนมิ้นท์มาจากสายวิทย์กบฏค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอขยายคำว่าวิทย์กบฏนิดนึงเนาะ คือวิทย์กบฏมันก็คือเออสายการเรียนนะคะ ที่เรียนวิทย์คณิตมาก่อนนะคะ แล้วตอนม หกย้ายไปสาขาภาษาคณิตอะมันก็คือสายศิลป์คำนวณเนี่ยแหละค่ะ เป็นว่าเรารู้สึกว่าเป้าหมายเราคือบัญชีบริหารจุฬาเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะตอนม หกมันไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เนาะ และเพื่อการที่เราจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้แบบว่าไม่มีสิ่งเรารบกวนอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเราย้ายมาดีกว่าอะไรประมาณนั้น
วันนี้นะคะเราจะมาพูดความแตกต่างนิดนึงเนาะว่าระหว่างสาขาบัญชีกับสาขาบริหารเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะว่าตอนม หกเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนบัญชีหรือบริหารดี แต่ว่าสุดท้ายเราก็มาเลือกบัญชีอ่ะส่วนมิ้นเคยลังเลไหมคะระหว่างบัญชีกับบริหาร
จริงๆก็แอบลังเลนิดๆนะคะตอนม หกคือคะแนนถึงทั้งหมดเลย คือเลือกอันไหนอันดับหนึ่งก็คือติดหมด แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะเลือกบัญชีบริหารค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมเราทั้งสองคนถึงตัดสินใจเลือกบัญชี แล้วก็มิ้นเลือกบริหารสำหรับเรานะที่เราเลือกบัญชีก็เพราะว่าเป้าหมายในอนาคตเราก็อยากมีธุรกิจของตัวเองแบบชอบคณิตศาสตร์ชอบภาษามาจากสายวิทย์เพื่อมาทางนี้เนาะรู้สึกว่าการจะทำธุรกิจเนี่ยความรู้ด้านบัญชีก็สำคัญเหมือนกัน ก็จะได้รู้ว่าเงินเนี่ยมันหมุนเวียนยังไงในธุรกิจของเรา อย่างหนึ่งก็คือเรียนบัญชีเนี่ยมันมีวิชาชีพในอนาคตเราไปได้หลายทางเรามา Open House ของบัญชีได้รู้หลักสูตรอย่างเงี้ยก็เริ่มชอบก็เลยตัดสินใจเลือกบัญชีค่ะลองฟังของมิ้นดีกว่าว่าทำไมมิ้นถึงเลือกบริหาร
โอเคค่ะ ส่วนตัวเราที่เลือกเอ่อบัญชีบริหารเนาะเพราะว่าคืออย่างแรกเลยที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนตัวเราอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะคณะเนี้ยแล้วก็หลักสูตรเนี้ยมันค่อนข้างตรงโจทย์ที่สุดแล้วกับเรา เราไปดูหลักสูตรของบริหารเนาะเราพบว่าหลักสูตรอะค่ะมันค่อนข้างมีความน่าสนใจส่วนตัวนะมีความน่าสนใจมากกว่าบัญชีบัญชีที่มันดูความมีความเป็น step ของมันเนาะอยากเรียนที่มันแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราพบว่าเออเราชอบชอบวิชาอะไรที่มันดูแบบเป็นในเชิงนั้นมากกว่าที่มันเป็น pattern จริงๆบัญชีบัญชีกับบัญชีบริหารมันอาจจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าเออบัญชีบัญชีมันสอบพวก ซี พี เอ ได้เนาะแต่ของเราก็คือเราสอบไม่ได้แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่มีไม่ติดปัญหาอะไรค่ะ
เปรียบเทียบกันวิชาบัญชีเนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวเฉพาะเจาะจงเป็นรูปแบบที่ตายตัววางเอาไว้แล้วส่วนบริหารจะมีความแบบ flexible มากกว่า
ใช่มีความหลากหลายมากกว่ามีแค่ตั้งห้าสาขาเลยให้เราเลือกด้วย
ถ้าเป็นของบัญชีบัญชีเนี่ยปีสองเราจะไม่มีการแบ่งภาคแล้วแต่ของบริหารจะมีแบ่งภาคอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ภาคแล้วก็มีอะไรบ้าง
อ่าได้ค่ะคือบัญชีบริหารเนาะจะแบ่งออกเป็นห้าภาคด้วยกันนะคะเอ๊ะเรียกว่าดีอ่าสามภาคห้าสาขานะสามภาคมีอะไรบ้างมีภาคหนึ่งภาคธนาคารและการเงินหรือเรียกว่าไฟไฟแนนซ์เนาะอืมอย่างที่สองคือภาคพาณิชย์ภาคพาณิชย์อันเนี้ยมันถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ commerce เนาะมันจะแบ่งออกเป็นอีกสามสาขาย่อยก็คือ MIS Logistics นะคะแล้วก็ Entrepreneur ก็คือผู้ประกอบการนั่นแหละค่ะแล้วก็ภาคที่สามก็คือภาคการตลาดแล้วก็ Marketing แต่รวมๆแล้วมันก็คือห้าสาขานั่นเองค่ะ
อืมแล้วอย่างมิ้นเลือกสาขาอะไรคะ
เลือกเอ่อเป็นภาคพาณิชย์สาขา MIS เนาะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็จะเป็นวิชาระบบสารสนเทศทางการจัดการ
อธิบายสาขา MIS นิดนึงเขียนโค้ดเยอะไหม
มันก็มีเรียนระดับหนึ่งเนาะพวกแบบ Python การใช้ Excel อะค่ะมันต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะมากๆ
เลือกสาขาของบริหารเนี่ยเขาคัดจากเกรดหรือว่ายังไง
เราสามารถเลือกสาขาอะไรก็ได้ไม่ได้ดูจากเกรดเนาะไม่เหมือนกับวิศวะที่แบบจะดูเกรดเป็นหลัก
แล้วมีจำกัดจำนวนคนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อคำถามถัดไปก็อยากรู้ว่าของบริหารเนี่ยเรียนใน iPad หรือว่ากระดาษแล้วก็ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เราใช้ iPad โทรศัพท์เรียนส่วนกระดาษจำเป็นต้องมีไหมเรารู้สึกว่ามันจะมีบางวิชาเนาะที่ถ้าเราได้เขียนอะในกระดาษแบบทำโจทย์ในกระดาษอะมันจะ get feel มากกว่ามันจะแบบเข้าใจเนื้อหามากกว่าหรือว่าแบบเข้าใจ feeling ตอนทำข้อสอบจริงได้มากกว่าเนาะ
ต้องซื้อหนังสืออีกปะหรือว่าทุกอย่างเป็นไฟล์หมด
หนังสือจำเป็นไหมถ้าหนังสืออะที่เรา recommend แล้วกันเนาะมันจะมีหนังสือแคลคูลัสเดี๋ยวแปะให้
อ๋อ โอเค
อ่าหนังสือแคลคูลัสหนังสือบัญชีขั้นต้นแล้วก็หนังสือบัญชีขั้นกลางถ้าใครมีก็จะดีมากเพราะว่าสไลด์มันเยอะมากทุกคนแล้วถ้าเรานั่งอ่านสไลด์อะโหไม่ไหวตาแฉะแน่นอน
ใช่ใช่ ของบัญชีส่วนใหญ่ก็เรียนในไฟล์เหมือนกันแต่ก็มีวิชาที่ซื้อหนังสือก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้คืออาจารย์ไม่ได้บังคับแต่หลายๆคนก็แนะนำว่าซื้อมาอ่านดีกว่าเนาะซื้อมาแล้วแบบเนื้อหาในหนังสือกับในสไลด์ของอาจารย์มันก็คล้ายๆกันเหมือนอาจารย์สรุปมาในสไลด์แล้วไงแต่ถ้าเราอยากดูแบบ
อืม ใช่ใช่ optional อืม
full version เต็มๆไปดูในหนังสืออย่างเงี้ยอ่านเราก็จะเห็นภาพมากกว่าอุปกรณ์อีกชิ้นที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องคิดเลขเหมือนกันไหม
ถูกต้องถูกต้องเครื่องคิดเลข
ทั้งเครื่องคิดเลขธรรมดาแล้วก็เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขแม่ค้าเนี่ยก็จะใช้เป็นวิชาบัญชี แต่ถ้าวิทยาศาสตร์ก็ใช้ในแคลคูลัส
เรามีเรียน stat ด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในปีหนึ่งเนี่ยเอาเป็นเทอมหนึ่งก่อนเนาะมิ้นเรียนทั้งหมดกี่ตัวเอา
อืม อย่างแรกเนาะวิชาที่ตึงที่สุดละกันขอไล่จากตึงตึงที่สุดไปยากน้อยที่สุด <laughs> ที่เรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ละกันรู้สึกว่ามันยากแล้วก็ถอนกันเยอะมากก็คือแคลคูลัสค่ะแคลคูลัสเนาะก็เรียนเหมือนกันนะคะก็สอบจะคล้ายๆกันเนาะได้
อืม คล้าย
A มาแต่บอกก่อนไม่ค่อยเข้าเรียนนะเพราะว่าเน้นทำโจทย์เข้าใจโจทย์คือดีไม่ต้องอ่านเยอะวิชาที่สองคือวิชา Fin Ad Financial Accounting วิชานี้ก็ตึงเหมือนกัน
ๆก็คือแบบบริหารก็ต้องเรียนบัญชีเหมือนกัน
นะ ถูกต้องค่ะเรียนบัญชีค่ะก็จะเรียนแบบมันคือบัญชีขั้นต้นอะเรียนแบบกำไรขาดทุนงบฐานะการเงินอะไรแบบเนี้ยมีพวกแวตเออถ้าอยากรู้เรามีคลิปลงคลิปไปแล้วช่องเราไปดูได้
โอเค
เผื่อคลิปนี้ยาวเกินไป <laughs> เนาะก็วิชานี้ก็เด็กถอนกันเยอะเหมือนกันเตือนไปแล้วนะน้องๆที่ที่แบบเผลอมาดูคลิปนี้นะคะเข้ามาแล้วก็เตรียมวิชาสองวิชานี้ให้ดีเลยเนาะต่อไปคือวิชาวิชาสามเนาะคือ Intro Stat เป็นวิชาสถิติเนาะที่เราเรียนแบบเอาสถิติมาเข้ารวมกับแบบธุรกิจอ่ะอืมอันนี้ก็เป็นวิชาหนึ่งที่เราคิดว่าตอนเทอมหนึ่งก็จะมีความมหกอ่ะแต่ว่าหลังจากปิดเทอมอ่ะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเออวิชาที่สี่ก็คือวิชา Econ นะคะ Econ หนึ่งจะเรียนแบบแบบจุลภาคเนาะมันจะมีจุลภาคกับมหภาคของบริหารมันจะเรียนมาเออจุลภาคก่อนใช่แล้วก็ต่อไปก็คือวิชา b u s f o u Business Foundation เป็นวิชาที่เรียนเนื้อหารวมๆเราเรียนไปอ่ะเราเราจะรู้ว่าเออสาขาที่เราจะเลือกตอนปีสองอ่ะเราจะเลือกสาขาอะไรเรียนคู่ไปห้าเอกอิงก็หกอืม
วิชาหลักหกตัวเลย
อืม
ในปีหนึ่งเทอมหนึ่ง
ใช่
คือของบัญชีอ่ะจะมี Calbus ก็คือ Calculus เนาะบัญชีขั้นต้นแล้วก็มี
อืม
Economic แล้วก็ภาษาอังกฤษแค่สี่ตัวใช่
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
ปีหนึ่งเทอมหนึ่งใช่ก็แบบฟังของมินแล้วงงเลย
ฉันเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของเขาอะ Business Foundation อะเป็นวิชาที่มีศูนย์หน่วยกิตนะคะแต่ว่าต้องผ่านเป็น
อ๋อ
เอส ยู ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกันเนาะปีหนึ่งเทอมหนึ่งบัญชีเนี่ยมีสี่ตัวที่เป็นวิชาหลักส่วนของบริหารมีหกตัว
ถูกต้องค่ะ
อ่าหกตัวอย่างนี้ตารางเรียนนี่เรียนทุกวันเลยไหมคะจันทร์ถึงศุกร์
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อย่างของบัญชีเนี่ยก็คือวันศุกร์อาจจะว่างไม่ต้องมาเรียนเลยจะมาเรียนแค่จันทร์ถึงพฤหัสใช่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปยาวๆเลยแล้วแต่แบบเราจะลงวิชาเรียนซึ่งส่วนใหญ่วันศุกร์ก็จะว่างอยู่แล้วแล้วก็รูปแบบการสอนของอาจารย์แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ปีหนึ่งเทอมหนึ่งอะเรารู้สึกว่าจะออกแนวทฤษฎี บรรยายอะไรแบบเนี้ยจะมากกว่าเนาะเราสามารถคุยถามตอบกับอาจารย์ได้ใช่แต่ว่าอาจจะนอกรอบ
อืมใช่คล้ายๆกันเลยก็คือจะเน้นเป็นบรรยายนั่งฟังซึ่งแบบสิ่งที่ช็อกอย่างหนึ่งก็คือพอขึ้นมหาลัยเนี่ยมันเรียนยาวๆแบบสามชั่วโมงนั่งนานมากแต่สามชั่วโมงก็อาจจะยังไม่ต้องช็อกขนาดนั้นเพราะว่าเรามีพักข้างในเนาะ
อืม พักประมาณสิบนาที
ได้พักสิบนาทีโอเคคำถามถัดไปงานกลุ่มแล้วก็การบ้านเยอะไหม
อย่าง Cal ไม่มีการบ้านสอบล้วนเนาะ Fin Ad จะมีการบ้านให้เราทำเนาะทุกทุกคาบเลยอันนี้เป็นงานเดี่ยวนะคะค่อนข้างหนักเลยนะอย่าดองนะทุกคน <laughs> Business Foundation อ่าไม่มีการบ้านเป็นสอบล้วนนะคะ Intro Stat มีการบ้านค่ะเป็นงานเดี่ยว Economics มีการบ้านค่ะเป็นงานเดี่ยวเนาะแล้วก็เอกอิงก็จะมีงานกลุ่มนิดหน่อย
อย่างของบัญชีก็คือมีการบ้านแต่เป็นการบ้านที่ไม่ต้องส่งแต่ว่าเราต้องไปหาเวลาทำนอกรอบเอาเอง
อืม
โดยเฉพาะวิชาบัญชีเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ทำแบบฝึกอะไปเจอข้อสอบอะรับรองช็อกแน่นอนใช่ก็คือเราควรจะแบ่งเวลาหาไปทำเอาเองเนาะถึงอาจารย์จะไม่ได้กำหนดส่งก็ตามใช่ส่วนวิชาอื่นๆก็มีแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เน้นแบบทำจบในคาบงานกลุ่มก็มีบ้างประมาณสองสามงานไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเพื่อนๆแล้วก็สังคมในคณะดี friendly ช่วยกันทำงานช่วยกันเรียนใช่ไหม ของวินเป็นเหมือนกันแบบเปรียบเทียบว่าเรามาจากเตรียมเนาะซึ่งเราก็รู้ว่าข้อสอบที่เตรียมมันแบบมหาโหด
ใช่
<laughs> ก็คือยากอ่าอยากรู้ว่าถ้ามาเทียบกับข้อสอบของบริหารที่คณะบัญชีเนี่ยอ่ะมันมีความรู้สึกต่างกันไหมแบบเวลาเราเข้าห้องสอบไปทำได้ไหมหรือว่ารู้สึกยากแล้วก็ช็อกเหมือนเดิม
ถ้าจะให้เห็นภาพอะก็คือจะมีรู้สึกว่าจะมีประมาณสองสามวิชาเนาะที่สามารถ compare กันได้วิชาแรกก็คือวิชาแคลคูลัสอันเนี้ยเราเรียนตอนม ห้าเนาะตอนตอนอยู่เตรียมอุดมซึ่งได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอมในวิชาคณิตศาสตร์ทั้งเลขง่ายและเลขยากแคลบัสเนาะที่นี่ปรากฏว่าเรารู้สึกว่ามันมันความยากเหรอแล้วว่าเตรียมยากกว่า
โอ้ อ๋อเออเออคล้ายๆกัน
อืมอืม
คือรู้สึกว่าแคลคูลัสอะมันก็จะชื่อมันดูเหมือนยากเนาะแต่จริงๆก็คือออกตามแบบฝึกในเล่มเลยใช่ไหมเออถ้าเราทำโจทย์ไปเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือทำได้แน่นอนแล้วข้อสอบมหาลัยอะมันเป็นปลายเปิดเป็นความรู้ที่ประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้อย่างบัญชีอะถึงจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเรียนใช่ปะแต่พอเข้าห้องสอบไปอะถ้าเรามี
ถูกต้อง
concept อยู่ในหัวเงี้ยเราก็จะประยุกต์ได้มันก็จะไม่ได้อึ้งแบบเตรียมขนาดนั้น
รู้สึกว่าการที่เราเรียนเตรียมมา มันทำให้เราชินกับข้อเขียนเนี้ย แล้วพอข้อสอบแคลมันเขียนล้วนเนี้ย มันก็ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ล้นส่วนวิชาที่เรารู้สึกว่าเปรียบเทียบกันได้ก็จะมีวิชาในส่วนของ Economics เศรษฐศาสตร์ นี่ก็คือจะเป็น choice แล้วก็เขียนมันค่อนข้างออกตรงกับเนื้อหาอยู่แล้วอะเราแอบบอกว่าเราทำคลิปติวเศรษฐศาสตร์ด้วยนะในช่อง YouTube ขายของแล้ว
อ่าโอเค
เออไปดูได้มีทั้งเทอมมีทั้ง midterm และ final อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าข้อสอบอะมันจะออกกว้างและหลากหลายและทุกหัวข้อ ถ้าอ่านไปก็ทำได้ค่ะก็สุดท้ายก็จะเป็นวิชา
ดีเลย อืม
Intro b u s t a t ที่มันจะมีความม หกอะเนื้อหาม หก อยู่นิดหน่อย เออ แล้วก็ออกครบทุกหัวข้อ เน้นคำนวณเป็นหลักเอามาประยุกต์แบบ ว่าเออจาก Data ข้อมูลเลขเนี่ยมันพอเอามาเปรียบเทียบกันแล้วมันถูกต้องไหมกับค่าที่ให้มา
การตัดเกรดว่ามีทั้งตัดอิงเกณฑ์แล้วก็อิงกลุ่มเลยไหม
ทั้งอิงเกณฑ์แล้วก็อิงกลุ่ม
ของบัญชีอะคืออิงกลุ่มเกือบทุกวิชาเลย
อ่า
ใช่ซึ่งอิงกลุ่มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนใน sec อะเนาะอิงกลุ่มก็คือถ้าคนอื่นทำได้แล้วเราทำได้เหมือนกันบางทีเราก็อาจจะไม่ได้การันตี A มันต้องแบบดูการกระจายกลุ่ม
อืม
ใช่แต่ถึงมันจะอิงกลุ่มสังคมในคณะมันก็ไม่ได้แข่งขันกันนะทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแชร์ทักไปถามอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ช่วยกันเรียนทักไปถามอาจารย์อาจารย์ก็แบบดีมาก ใช่ส่วนวิชาที่อิงเกณฑ์ก็ไม่มีอะไรคือก็ตามถ้าได้แปดสิบบางทีก็แปดห้าบางวิชาก็เก้าสิบก็ถึงจะการันตี A อย่างเงี้ยต่างกับตอนมัธยมเนาะมัธยมเรามีแต่เกณฑ์ล้วนๆเลย
ใช่
ถ้าสมมติเราเป็นคนชอบคณิตศาสตร์อะ
อืม
มาเรียนบริหารอะตอบโจทย์ไหมได้ใช้คณิตเยอะหรือเปล่า
อืมเนี่ยเราว่านะถ้าชอบคณิตมากๆอะไปเรียน stat ดีกว่า
อ่ะ
<laughs> อาจารย์บอกไล่ไปเรียน stat ดีกว่าหลังจากนี้ก็จะบวกลบทั่วไปแล้ว
อืมของบัญชีก็เหมือนกันบัญชีอ่ะส่วนใหญ่เราจะเน้นกดเครื่องเนาะแล้วก็แบบดูตัวเลขต้องเป็นคนที่อึดถึกนิดนึงก็คือสามารถมองตัวเลขเยอะๆแล้วไม่ปวดหัวได้ใช่แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้สูตรคณิต diff integrate ขนาดนั้นก็จะมีแค่วิชา cal อ่ะที่เรียนตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งใกล้สอบเนี่ยมิ้นเตรียมตัวยังไงบ้างแบบว่ามีการเข้าเดือนไหมเข้าเดือนก็คืออ่านหนังสือก่อนเป็นเดือนอย่างเงี้ย
เราจะอ่านก่อนสอบประมาณสองอาทิตย์ใช้แอป Notion แล้วก็เขียนไว้ว่าวันนี้จะอ่านวิชาอะไรเราจะอ่านจากวิชาที่เอ่อสอบทีหลังสุด
อืม
ไล่เข้ามาเรื่อยๆอ่ะสมมติวิชา Econ สอบสุดท้ายก็จัด Econ ก่อน
อ่า
หรืออาจจะอ่านวิชาที่ถนัดน้อยที่สุดก่อนหรือจะเป็นวิชาที่ต้องคำโจทย์เยอะที่สุดก่อนอ่าแล้วแต่กรณี
อืม บัญชีก็คือถ้าเรามีกลุ่มเพื่อนเนี้ยแบบช่วงหนึ่งเดือนก่อนสอบเนาะเพื่อนก็จะชวนกันไปอ่านหนังสือแหละแล้วก็จะเริ่มคอยเตือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะสอบแล้วนะแล้วอาจารย์ก็จะบอกแนวข้อสอบแต่บอกตอนประมาณแบบสัปดาห์ก่อนสอบเลยซึ่งเขาจะบอกเป็นกว้างๆแบบภาพรวมเฉยๆไม่ได้เจาะว่าอันนี้กี่ข้ออันนี้กี่ข้ออย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
แอบช็อกนะเออเราจะมีประโยคนึงที่อาจารย์ที่สอนบัญชีวิชาบัญชีเขาบอกว่านิสิตไม่ต้องลุ้นออกหมดไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเกรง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 เขาตอบออกหมดแล้วไปอ่านมา ประมาณนั้น
ของเราก็เข้าเดือนเหมือนกันแบบอ่านอ่านล่วงหน้าก่อนหนึ่งเดือนแต่ว่าไม่ได้อ่านติดกันทุกวันนะแบบวันไหนเราว่างหรือว่าหลังเลิกเรียนเราก็ไปอ่านส่วนเราจะเริ่มอ่านจากวิชาที่ใกล้สอบที่สุดก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชา X Eng แล้วก็บัญชีบัญชีนี่ก็ต้องอ่านเยอะต้องใช้เวลาอาจารย์ชอบบอกว่ายูต้องให้ใจอ่าก็คือเราต้องเปิดใจเพราะว่าบัญชีเป็นอะไรที่ใหม่มากแบบตอนมปลายไม่เคยเรียนเลย
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่เป็นวิชาที่น่าสนใจนะแบบเราเอาไปใช้ได้จริงอ่ะมันก็สนุกนะถ้าเราทำไปเรื่อย
ไปฝึกกดเครื่องคิดเลขมา
ๆอ่าใช่คืออาจารย์ในคณะกดเครื่องคิดเลขแบบไม่ต้องมองเครื่องได้ทุกคนเลยนะ
อืมโง่
<laughs> เราไม่กล้าทำเพราะว่าเดี๋ยวกดผิด
<laughs> อืมจริง
คือเลขผิดนิดนึงปุ๊บผิดทั้งข้อรันยาว <laughs> ใช่ไหมเวลาเราทำบัญชี
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาดูวิธีเราวิธีทำมากกว่าคำตอบสุดท้ายของบริหารเนี่ยใส่ชุดไพรเวทไปเรียนได้ไหม
ใส่ได้แต่ว่าแล้วแต่วิชาคือเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะคิดว่ามัน fix ใช่ไหมแต่ถ้าวิชาไหนที่อาจารย์เขาบอกว่าโอเคนิสิตต้องใส่มาทุกวันอันเนี้ยต้องใส่แต่ถ้าเขาไม่ได้ mention ถึงอะใส่อะไรมาก็ได้ยกเว้นเสื้อที่มันเสื้อ crop อะเสื้อที่มันแบบหรือกระโปรงสั้นๆอะอันนั้นไม่ได้นะมันค่อนข้าง
อืม
<laughs> ดูไม่ค่อยสุภาพแต่เสื้อยืดกางเกงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็โอเคใส่ได้หมด
ใช่แบบแต่งตัวสุภาพได้ถ้าอาจารย์อนุญาตซึ่งอาจารย์หลายคนก็อนุญาตแต่เราก็ถามอาจารย์ก่อนดีกว่าอืมเพราะว่าบางคนเขาก็ให้ใส่ชุดนิสิตมาเรียนทุกคาบแต่เวลาสอบอะต้องใส่ชุดนิสิตที่ถูกระเบียบไม่งั้นแบบหมดสิทธิ์เข้าห้องสอบเลยนะมิ้นรู้สึกยังไงบ้างที่เลือกเรียนบริหารหลังจากเข้ามาเรียนจบปีหนึ่งแล้วอ่าคิดถูกไหมคะ
อืมอืมอืม อ่า รู้สึกว่าเราคิดถูกนะไม่มีความรู้สึกอยากซิ่วหรืออะไรเลยก็รู้สึกว่าเออก็เรียนต่อไปเรื่อยๆเนาะเราเป็นคนตัดสินใจเลือกมาแล้วว่าเพราะฉะนั้นเราจะยอมรับในการตัดสินใจของเราใช่
happy ไหมคะเรียนที่คณะนี้
ก็โอเคนะ happy นะ
อ่าส่วนเราเรียนบัญชีนะคะก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วก็ชอบมากๆแบบสังคมการอยู่การใช้ชีวิตแบบมันอยู่ในเมืองอะเนาะทุกอย่างก็สะดวกสบายมีรถป๊อปฟรีซึ่งโรงอาหารของจุฬาเนี่ยก็คือค่าครองชีพถูกอาหารประมาณแบบสามสิบถึงสี่สิบบาทแต่ว่าบางที่ก็ห้าสิบก็ต้องเลือกโรงอาหารดีๆใช่มันก็มีทั้งแบบที่อร่อยแล้วก็ไม่อร่อยก็แบบแล้วแต่ความชอบของบุคคลเนาะซึ่งก็โดยรวม
อืม
happy มากๆที่เลือกเรียนสาขานี้แบบมันเอาไปใช้ได้จริงก็อยากบอกว่าอยากเรียนอะไรก็เรียนเลยเนาะแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะอืมสำหรับรุ่นน้องที่กำลังตัดสินใจอยู่ในอนาคตว่าอยากเรียนบัญชีหรือว่าบริหารดีก็แนะนำว่าให้ลองค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะหรือไม่ก็ไป Open House
เรารู้สึกว่าอย่างแรกนะถ้าแบบไม่ติดอะไรมากอะถามคนใกล้ตัวที่ทำอาชีพอย่างเช่นอาชีพผู้ตรวจสอบบัญชีอาชีพนักบัญชีหรือไปถามคนที่ทำธุรกิจ ถ้ามีคนใกล้ตัวนะ
อืม
เพราะว่าอาชีพเหล่านั้นมันคืออาชีพของเราในอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้า ก็จะได้รู้ว่าแนวคิดหรือว่าทำไมเขาถึงทำอาชีพเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราเลือกในคณะนี้เพื่อไปทำอาชีพเหล่านี้ในอนาคตถูกไหม อย่างที่สองอาจจะไปดูเลยว่า course syllabus มันมันมีวิชาอะไรบ้างที่ให้เราเรียน
ใช่
อืม อันนี้สำคัญมากนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เลือกแค่แบบ เราอยากเรียนคณะนี้มหาลัยนี้เพื่อ เพราะว่าชื่อเสียงนู่นนี่นั่น แต่เราเลือกเพราะว่า course syllabus เป็นแบบนี้ อาจารย์ที่สอน
อาจารย์ก็ดี
ดีกรีขนาดนี้อ่าไม่เอาแค่แบบคะแนนถึงแล้วยื่นนะ
อ่า อืม
เออไม่งั้นมันจะมันจะไม่ได้อะมันจะไม่ได้ feel อะมันจะเหมือนแบบอะไรก็ได้อะสุดท้ายชีวิตเรามันอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ถูกไหมเออเราก็ต้องเลือกเอง
อยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องที่อยากเข้าบริหารกับบัญชีจุฬา
ก็อยากจะบอกว่าคณะเราอะค่ะ ไม่ได้เรียนง่ายแล้วก็ไม่ได้เรียนยากละกันคือบางคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยบัญชีเรียนง่ายกว่าวิศวะกับแพทย์หรือเปล่า
อืม อืม
ก็อยากจะบอกว่าทุกคณะเนาะมันก็จะมีความยากง่ายเป็นของตัวเองอ่าแล้วก็บางครั้งอะค่ะการที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเก่งเลขเราต้องเข้าบัญชี หรือว่าเราอยากทำธุรกิจแล้วเลยมาเข้าบริหารอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างแบบอาจจะเป็น mindset mindset ที่ fix เกินไปนิดนึงอะเพราะว่าอย่างบริหารนะคะทำอาชีพได้หลากหลายมากอยากอยากจะบอกว่าลองไปศึกษา course syllabus มาด้วยดีๆเนาะอืมประมาณนั้น
ใช่
ใช่
แล้วอย่างของบัญชีก็คือถึงเราจะจบบัญชีไปเนี่ยถ้าเราไม่อยากทำบัญชีก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์ทุกคนก็แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็บอกอยู่เสมอว่าถึงจะจบไปเรามีวุฒิติดตัวแต่เราอยากทำอย่างอื่นก็ได้เพราะว่าความรู้บัญชีเนี่ยมันเอาไปประยุกต์ได้หลายสายงานมากกว่าที่คิดลองคิดดูว่าถ้าเราอยู่กับงานที่มันค่อนข้างซ้ำซ้ำๆไปเรื่อยๆเพราะบัญชีมันแบบเป็นงานที่ repeat ไปเรื่อยๆเนาะว่าเราทนไหวหรือเปล่าทำได้หรือเปล่าแต่เราก็อย่าแค่รู้สึกว่ามันแบบยากแล้วทำไม่ไหวเงี้ยให้ลองดูก่อนเนาะมา
อืม
Open House เงี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นสำหรับใครที่อยากเข้าคณะบัญชีจุฬานะคะก็ขอให้สู้ๆตั้งใจอ่านหนังสือเนาะแล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นคณะที่ถูกต้องกับเราจริงๆเนี่ยอ่าดวงชะตาก็จะต้องนำพาเนาะแล้วเราก็จะได้อยู่ในจุดที่โอเคที่สุดอืมของเราใช่
ต้องค่ะ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องโชคชะตานะแต่เราบอกเลยว่าเราเราเราว่าเราเชื่อ <laughs> ค่อนข้างเชื่อเรื่องโชคชะตาเลยอะเออ
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามมิ้นท์กันด้วยอ่าแล้วเราก็มีถ่ายคลิปเพิ่มที่ช่องมิ้นท์ถ้าใครสนใจก็ตามไปดูต่อกันได้นะคะ
อ่า ได้ค่ะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
อ่า
มิ้นท์ทิติพร
อืม
นั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้ใครก็ได้ที่คุณอยากให้ดูเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย